สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับฝนและก็น้องเพชรนะคะที่ myhome-mag.com ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะจะมาชวนทุกคนทำ Garden Tag นะคะเป็นของประดับตกแต่งสวนที่คุณเองก็สามารถทำได้ค่ะเราต้องใช้อะไรในการทำ Garden Tag บ้างคะน้องเพชร
ครับ อุปกรณ์ของเราก็มีปูนพลาสเตอร์นะครับ เป็นตัวอุปกรณ์หลัก แล้วก็ตรงนี้เป็น ไม้ สำหรับเสียบลงไปในดิน เราใช้เหล็กสำหรับปิ้งบาร์บีคิวนะครับ เหล็กเสียบเนื้อย่าง
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพิมพ์คุกกี้
ค่ะ
หินประดับนะครับ เอาไว้ตกแต่ง แล้วก็สีโปสเตอร์ครับ เอาไว้ทำสีทำลวดลายครับ
ทำลวดลาย นะคะ
Love is no big truth. Driven by genes, we are simple, selfish beings.
ก็นิดนึงค่ะว่าสำหรับพิมพ์คุกกี้ที่เลือกมานะคะควรเลือกแบบที่เป็นพลาสติกหรือว่าเป็นยางค่ะเพราะว่าเวลา
แกะง่ายกว่าครับ
แกะออกมานะคะจะง่ายกว่าแบบที่เป็นโลหะค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่แบบก่อนนะครับ ที่เป็นพิมพ์
ค่ะ
ใช้พิมพ์คุกกี้ที่ซื้อได้ตามอย่าง
ร้านทำเบเกอรี่ทั่วไปนะคะอันนี้เราก็ซื้อมา
ใช่ครับ ฮะ 60 บาท
60 บาท ทีนี้ ก่อนอื่นต้องมาบากให้เป็นร่องอย่างนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไม้เข้าไปแบบนี้ตรงร่องนะคะ
Passion and its brother hate, they come and go.
ครับ ส่วนใหญ่ไม้ที่เราซื้อมาจากร้านนะครับ เขาจะยังติดห่วงมาให้เราด้วย
ค่ะ ไว้เวลาใช้ปิ้งบาร์บีคิวคราวนี้ก็จะสะดวกเวลาหยิบจับนะคะแต่ว่า
ใช่ ครับ
เดี๋ยวเรามาใช้เป็นไม้สำหรับเสียบ
เราต้องเอาออกครับ
เราก็เลยเอาห่วงออกนะคะ
ครับเพื่อความสะดวก ก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ง่ายๆ อย่างนี้ ดันไปให้สุด ให้มีความรู้สึกเหมือนว่ามันแน่น ก็โอเค แล้วก็กะจังหวะให้ตรง
ต้อง กะให้ไม้เนี่ยมันตรง โอเค
โอเคครับ
ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ขั้นต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาผสมปูนพลาสเตอร์กันเหมือนตอนที่เด็กๆเราเคยทำอะค่ะแต่ว่าครั้งนี้
สนุกมากเลยตอนเด็กๆครับ
ใช่ค่ะครั้งนี้แบบของเราเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่แบบที่เป็นยางเหมือนที่เราใช้เล่นกันตอนเด็กๆใช่ไหมคะ
เป็นพลาสติก
ค่ะแล้วก็ยังมีรูทั้งสองด้านนะคะเพราะฉะนั้นเราจะผสมปูนพลาสเตอร์ให้เหนียวกว่าปกตินิดนึงนะคะ
ครับผม
หลังจากผสมปูนพลาสเตอร์จนเป็นเนื้อเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็มาเทลงพิมพ์ค่ะ ต้องรีบ ตักใส่พิมพ์หน่อยหนึ่งเพราะว่าปูนพลาสเตอร์เมื่อวางทิ้งไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ ประมาณ 30 นาทีก็จะแห้ง
ครับ
แล้วก็ไม่สามารถใช้การได้แล้ว
แล้วก็จะมาทำการตกแต่งนะครับ โดยเพิ่มกรวดลงไป ขั้นตอนนี้ควรจะทำช่วงระหว่างปูนกำลังแห้งนะครับ
Could easily be made to stay for longer though.
อาจจะ ยากนิดนึงนะคะ มีรายละเอียดเยอะค่ะ ตรงที่ ไม่โดนปูนพลาสเตอร์นะคะ ด้านหลังแล้วก็เอามาเติมได้ค่ะ
I'll be lonely.
วิธีแกะตัวแบบนะครับ ก็ต้องค่อยๆดันตัวปูนนะครับ ทีละนิดนะฮะ ระวังแตกนะครับ เพราะว่าค่อนข้างบอบบาง เผยอขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ใช้มือดึงขึ้นมาได้
ดึงขึ้นมาเลยค่ะ ไหนขอดูอีกด้าน สวยงามนะคะ
ส่วนเกินเราก็หักออกทิ้ง
หักออกได้
ได้นะครับ ครับ
ค่ะ ก็ตกแต่งนะคะด้วยสีนอกจากก้อนหินแล้วนะคะ ก็ยังสามารถใช้สีทาได้ด้วยนะคะ ที่ฝนเลือกมาเป็นสี โปสเตอร์นะคะ ก็สามารถใช้ทาปูนพลาสเตอร์ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นสีอะคริลิกก็ได้เช่นกันค่ะ
ครับสำหรับบางอันนะครับที่รูปทรงสวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีสีที่สวยเนี่ย บางทีเราก็ไม่ต้องแกะพิมพ์นะครับ
ค่ะ
ตกแต่งไปได้ในตัวเลย เป็น outline สวยๆแบบนี้นะครับ
ค่ะก็คือใช้พิมพ์คุกกี้นี่แหละ ทำให้เป็นลวดลายของ
ใช่ครับ
Garden Tag ของเรานะคะ
ครับผม
แล้วก็ตัวอื่นนะคะ เราก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปตกแต่งสวนของเรากันดูนะคะว่าจะสวยงามแค่ไหนค่ะ
ได้เลยครับ ครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Garden Tag นะคะ
ครับ
หลังจากตกแต่งแล้วก็น่ารักขึ้นอีกเยอะ อย่าลืมไปลองทำที่บ้านดูนะคะ แล้วก็ตกแต่งกระถางต้นไม้ของคุณค่ะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราสองคนจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรอีกนะคะ อย่าลืมติดตามได้ใน myhome-mag.com นะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ